ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมยาเสพติดยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย ทั้งๆที่มีการจับกุมและปราบปรามอยู่ตลอดเวลา วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอข้อมูล ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ปัญหายาเสพติด เพื่อให้เห็นความรุนแรงและผลกระทบของปัญหานี้ค่ะ
บทคัดย่อ ปัจจุบันในการใช้ยาเสพติดในกลุ่มวัยรุ่นยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย เป็นปัญหาที่สร้างความกังวลให้กับทุกคน ไม่เพียงแต่ประเทศไทยจะสูญเสียทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศ บทที่ 1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ปัญหายาเสพติดนับเป็นปัญหาที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติทุกสมัย โดยมีนโยบายป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อให้ประเทศชาติเกิดความสงบสุข ความรุนแรงและมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้การใช้ยาเสพติดยังเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางสาธารณสุขของชาติ ปัญหายาเสพติดในชุมชนของกลุ่มเด็กและเยาวชนมักมีสาเหตุพื้นฐานมาจาก 1. สภาพทางครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้างกัน 2. อิทธิพลของกลุ่มเพื่อนที่ชักจูงจนเกิดความอยากรู้อยากลอง 3. ปัญหาพฤติกรรมลอกเลียนแบบออกจากกลุ่มเพื่อนหรือผู้ปกครอง 4. ความเสี่ยงที่เกิดจากสื่อที่มีการแสดงตัวอย่างจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่เยาวชน เช่น ความเท่ ความรวย ที่ได้มาจากยาเสพติดที่จำหน่าย
วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อประสานงานนโยบายแผนงานและป้องกันปัญหายาเสพติด 2. เพื่อพัฒนาศักยภาพขององค์กรประชาชน ขอบเขตการศึกษา การจัดการปัญหาด้านสารเสพติดในเด็กและเยาวชน ระบบศึกษาและชุมชน พฤติกรรมการเสพติดเช่น ติดเกม ติดเพื่อน ติดการพนัน วิธีการดำเนินการศึกษา 1. แก้ไขปัญหาของสถานศึกษา 2. การควบคุมดูแลไม่เท่าถึง 3. ตรวจหาผู้ติดยาและรักษาฟื้นฟู ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. รู้จักป้องกันตนเอง 2. ได้ทราบถึงขอบเขตสารเสพติดมีผลอันตรายอย่างไรบ้าง
ยาหรือสารเคมีชนิดใด ๆ ที่อาจเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ หรือจากการสังเคราะห์ เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสูบ การดม การฉีด หรือวิธีอื่น ๆ ใด ๆ ก็ตาม เป็นช่วงระยะเวลาหรือนานติดกันจนทำให้ร่างกายทรุดโทรม และตกอยู่ใต้อำนาจหรือเป็นทาสของสิ่งนั้น ยาบ้าหรือแอมเฟตามีน คือยาม้า เป็นชื่อสารเสพติดชนิดเดียวกัน คือสารแอมเฟตามีน เป็นสารกระตุ้นระบบประสาท โดยออกฤทธิ์ กระตุ้นสมองชั้นในหรือสมองส่วนหยาบ กัญชาเป็นพืช ล้มลุกจำพวกหญ้า ต้นสูงประมาณ 2-4 ฟุต ใบแตกเป็นแฉก คล้ายใบสำปะหลังหรือใบละหุ่ง โคเคนคือเป็นสารที่ได้จากธรรมชาติ โดยสกัดมาจากใบของต้นโคคา ยาเคคือเคตามีน เป็นยาที่ใช้ ในทางการแพทย์ เพื่อใช้เป็นยาสลบ ส่วนยาอียาเลิฟจะแสดงออกทางระบบประสาท คือจะทำให้เกิดอาการประสาทหลอน เห็นภาพหลอนและได้ยินเสียงหลอน ทำให้มีอาการเหมือนคนบ้าอยู่ตลอดเวลา
ประเภทของยาเสพติดนะคะ 1. แบ่งได้ตามลักษณะการผลิต สิ่งเสพติดที่เกิดทางธรรมชาติได้แก่ ฝิ่น กัญชา สิ่งเสพติดสังเคราะห์ทางเคมีได้แก่ เฮโรอีน มอร์ฟีน 2. แบ่งตามลักษณะการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท ประเภทออกฤทธิ์กดประสาทจะมีฤทธิ์ทำให้สมองมึนงง ง่วงซึมได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน และโคเคน ประเภทออกฤทธิ์กระตุ้นประสาททำให้เกิดอาการตื่นเต้นตลอดเวลา เช่น กระท่อม หรือยาม้า ประเภทออกฤทธิ์หลอนประสาทจะมีฤทธิ์ทำให้เกิดอาการประสาทหลอน อารมณ์แปรปรวนได้แก่ LSD เห็ดขี้ควาย
3นะคะสาเหตุของการติดยาเสพติดนะคะ1นะคะเกิดจากการชักชวนค่ะ2เกิดจากการอยากทดลองอยากรู้อยากลองอยากสัมผัสเองค่ะ3ค่ะเกิดจากการถูกหลอกลวงค่ะทางกายที่ทำให้คนติดยาเสพติดนะคะเกิดจากการเป็นโรคประสาทนะคะโรคหืดโรคหัดนะคะทำให้เกิดความทรมานนะคะจึงอยากบรรเทาโดยการใช้ยาเสพติดค่ะ1นะคะเกิดจากการคึกคะนองค่ะเป็นคนที่คิดว่าตัวเองนะคะมีความเก่งนะคะ2ค่ะเกิดจากสภาพแวดล้อมค่ะ เช่นสถานที่ที่แออัดนะคะหรือว่าอยู่ในสลัมนั่นเองค่ะ ติดเพราะฤทธิ์ยา1นะคะก็จะเป็นการที่มีความต้องการที่อยากจะใช้ยาตัวนั้นต่อไปเรื่อยๆค่ะ2ค่ะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มปริมาณการเสพติดเพิ่มมากขึ้นค่ะ3นะคะเมื่อถึงเวลาที่ต้องเสพแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เสพนะคะก็จะเกิดอาการขาดยานะคะก็คือก็จะมีอาการหาวนะคะหรือว่า อาเจียนออกมาได้นั่นเองค่ะ4ค่ะยาตัวนั้นนะคะจะทำลายสุขภาพร่างกายของเรานะคะทำให้เราซูบผอมและมีโรคแทรกซ้อนค่ะติดยาเพราะสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะเป็นนะคะ1สภาพแวดล้อมของบ้านเราที่อาศัยอยู่นะคะจะเป็นแหล่งค้าขายยาเสพติดนะคะ2ค่ะสิ่งแวดล้อมภายในบ้านนะคะขาดความอบอุ่นค่ะรวมไปถึงการมีปัญหาชีวิตในครอบครัวค่ะ3ค่ะ สิ่งแวดล้อมทางโรงเรียนนะคะหรือเด็กมีปัญหาทางการเรียนค่ะ4ผลกระทบของยาเสพติดนะคะ1ผลกระทบทางสุขภาพค่ะ เป็นผลกระทบทางสุขภาพทางกายแล้วก็จิตใจเลยค่ะ 2นะคะผลกระทบทางการทำงานและการเรียนค่ะ ก็จะทำให้เกิดขาดสมาธินะคะและความจำขาดความกระตือรือร้นขาดงานหรือว่าขาดเรียนค่ะ3นะคะผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในด้านครอบครัวนะคะจะเกิดอาการเครียดนะคะมีความตึงเครียดค่ะและการขาดความไว้วางใจค่ะผลกระทบมีผลกระทบต่อลูกหลานค่ะ4นะคะผลกระทบทางเศรษฐกิจก็จะเป็นการสูญเสียรายได้นะคะค่าใช้จ่ายซื้อยานะคะและก็จะเป็นผลกระทบทางสังคมนะคะ
ส่วนแนวทางการแก้ปัญหาของยาเสพติดนะคะ ในการแก้ปัญหายาเสพติดจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการควบคุมในทุกมิติ มีดังนี้ค่ะ 1. การป้องกัน การให้ความรู้ และการสร้างจิตสำนึก จะเป็นการรณรงค์และให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด แก่เยาวชนและประชาชน และการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในครอบครัว 2. การปราบปราม การปราบปรามเครือข่ายการค้าของยาเสพติด เป็นการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด และเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบการลักลอบขนส่งยาเสพติด 3. การบำบัดและฟื้นฟู การจัดโปรแกรมบำบัดผู้ติดยา จะใช้การบำบัดที่เหมาะสมกับผู้ที่ติดยาของแต่ละบุคคล เช่น การบำบัดทางจิตวิทยา การฝึกอาชีพ และการบำบัดฟื้นฟูในชุมชน หลังจากนั้นก็จะมีการติดตามการสนับสนุนหลังการบำบัดค่ะ และข้อ 4 นะคะ จะเป็นการร่วมมือ การสร้างความร่วมมือระดับสากลค่ะ จะเป็นงานประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้าน การเข้าร่วมองค์กรสากล และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน การแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นงานที่ต้องใช้เวลา ความร่วมมือ และความอดทน เพื่อสร้างคนที่ปลอดภัยและยั่งยืน การมุ่งเน้นการป้องกัน การบำบัดและฟื้นฟู และการปราบปรามควบคู่กันไป จะช่วยลดการแพร่ระบาดของยาเสพติด และสร้างโอกาสให้ผู้ที่เคยหลงผิดได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
บทที่ 3 สรุปสถานการณ์ปัญหายาเสพติด 1. สถานการณ์ยาเสพติดบริบทโลก คือ สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งประเทศชาติ เผยแพร่รายงานสถานการณ์ยาเสพติดโลก เมื่อปี 2566 เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 ระบุว่า จำนวนผู้เสพยาเสพติดทั่วโลกเมื่อปี 2564 มีจำนวนมากกว่า 296 ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 23 จากช่วงทศวรรษที่ผ่านมา และมีผู้ได้รับผลกระทบต่อสุขภาพรุนแรงจากปัญหายาเสพติดจำนวนมาก อยู่ที่ 39.5 ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละ 45 ในจำนวนดังกล่าว ได้เข้ารับการรักษาเพียงร้อยละ 20 2. สถานการณ์ยาเสพติดในกลุ่มประเทศอาเซียน คือปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญของประเทศสมาชิกอาเซียน ที่ยังดำรงอยู่อย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน พื้นที่ที่เป็นแหล่งผลิตยาเสพติดที่สำคัญ คือพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคอาเซียน โดยมีพื้นที่อยู่ในเขตเมียนมา สปป.ลาว และไทย ครอบคลุมพื้นที่ 950,000 ตารางกิโลเมตร ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศในภูมิภาคเอเชียอย่างต่อเนื่อง ในอดีตพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก และในพื้นที่มีการลักลอบปลูกฝิ่นเป็นจำนวนมาก
สถานการณ์ยาเสพติดในประเทศไทย 1. สถานการณ์ระดับภูมิภาค เอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะสามเหลี่ยมทองคำ เป็นแหล่งผลิตและตลาดยาบ้าเมทแอมเฟตามีนใหญ่ที่สุดของโลก มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงช่วงโควิด-19 และพัฒนาสารเสพติดใหม่เพื่อดึงดูดผู้ใช้ 2. สถานการณ์ในไทย ไทยได้รับผลกระทบจากการลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากเมียนมาผ่านสปป.ลาว จังหวัดชายแดนเสี่ยง เชียงราย พะเยา เลย หนองคาย มุกดาหาร ยาเสพติดแพร่กระจายเข้าสู่พื้นที่ทั่วโลก โซเชียลมีเดียกลายเป็นช่องทางซื้อขายสำคัญ ทำให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงง่ายขึ้น 3. ข้อมูลสถิติสำคัญ ปี 2565 จับกุมคดียาเสพติดกว่า 337,186 คดี ของกลาง ยาบ้า 555.7 ล้านเม็ด ยาไอซ์ 26,662 กิโลกรัม เฮโรอีน 4,520 กิโลกรัม เคตามีน 1,350 กิโลกรัม โคเคน 45 กิโลกรัม เอ็กตาซี 447,213 เม็ด กัญชา 41,573 กิโลกรัม ไทยจับกุมยาบ้าและยาไอซ์ได้มากที่สุดในเอเชีย ยาบ้ายังคงเป็นปัญหาหลัก เพราะราคาถูกและหาซื้อง่าย ปัญหายาเสพติดกระทบต่อความมั่นคง เศรษฐกิจ และสังคม ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
สรุปปัญหายาเสพติด 4 ปัญหาใหญ่จากยาเสพติดในชุมชนได้แก่ 1. ปัญหาด้านสาธารณสุข 2. ปัญหาด้านสังคม 3. ปัญหาด้านเศรษฐกิจ 4. ปัญหาด้านอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดในชุมชนของกลุ่มเด็กและเยาวชน มักมีสาเหตุพื้นฐานมาจาก 1. สถานภาพทางครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้าง 2. อิทธิพลของกลุ่มเพื่อนที่ชักจูงจนเกิดความอยากรู้อยากลอง 3. ปัญหาพฤติกรรมลอกเลียนแบบจากกลุ่มเพื่อนหรือผู้ปกครอง 4. ความเสี่ยงที่เกิดจากสื่อที่มีการแสดงตัวอย่างจนทำให้เกิดความเข้าใจในหมู่เยาวชน เช่น ความเท่ ความรวย ที่ได้จากการเสพและการจำหน่ายยาเสพติด 5. สภาพแวดล้อมในชุมชนและระดับการศึกษาที่ทำให้เยาวชนขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับยาเสพติด